สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อ่า วันนี้ป้าน้ำตาลพาทุกท่านมาเยี่ยมชมมาดูนกแก้วแสนรู้
ดื้อแล้วนะ
เจ้าพ่อโรเบิร์ต เจ้าโรเบิร์ต เจ้าพ่อโรเบิร์ตนะคะ
อย่าเทกระจาดนะ
หลังจากที่ให้โชคมาแล้วสี่งวดติดต่อกัน
ไม่เกาหัว
ก็ขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อ
ไม่เกาหัวฮะ
โรเบิร์ต
สบายสบาย
วันนี้มีเอฟซีซื้อของมาฝากด้วย
สบายจังเลยไม่เกาหัวให้สบายจังเลย สบายจังเลย
อยากรู้นะคะว่างวดนี้เจ้าพ่อโรเบิร์ตเนี่ยจะให้โชคตัวไหน ไปติดตามพร้อมๆกัน
ขอบคุณนะคะป้าเย็นขอบคุณแม่ก้องค่ะ
จ้า จ้า
เอาคนเอาอาหารมาฝากโรเบิร์ต
จ้า
จ้า
วันที่แล้วหมานบอก
หมานจ้า
หมาน
จ้ามา
โอ้
ห
วันนี้
หมาน
มานอยู
เลยเอาขอ่งฝากมาฝากคุณโรเบิร์ต
ได้ขนมโอ้
เออ
จ้า
นี่คุณโรเบิร์ตให้เป็นคุณโรเบิร์ต
เออคุณโรเบิ ร์ต เป็นคุณ
นี่ก็ได้
โอ้เขา
เลย
องุ่นได้ข้าวโพด
เขาเป็นเจ้าพ่อแล้วตอนนี้เขาเป็นเจ้าพ่อโรเบิร์ต
อ๋อเจ้าพ่ออ๋อเจ้าพ่อเจ้าพ่อโรเบิร์ต
ไหนได้อะไรกันมาบ้างคะได้อะไร
วัน เออ
เขา
งวดนี้
มาบ้าง
ชอบนี่
ก็ขอให้แม่นแม่น
ขอบคุณนะคะมีข้าวโพดป้าเย็นเอาเม็ดทานตะวันมาฝากโอ้ยขอบคุณมากโรเบิร์ตชอบชอบกินแอปเปิ้ล
จ้า อ่า อืม
ชอบกินแอปเปิ้ลกับองุ่น
งวดที่แล้วได้ห้าร้อยค่ะ
โอ
โอ้ยป้าเย็นหมานได้ห้าร้อย
้ โอ้
แม่กองไม่บอกนะคะว่าได้เท่าไหร่
แม่กล้องได้ร้อยหนึ่งจ้า วันนี้จะขอสามตัวตรงๆจะ
โร โรเบิร์ตชอบกินอะไรพิเศษไหมคะเนี่ย
โรเบิร์ตชอบกินองุ่น
ชอบกินองุ่น
ชอบกินองุ่นกับ
โอ
กับ้ข้าวโพด
เออ
แล้วก็แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลชอบสุดเลย กินทุกวัน
มีแต่ เอฟ ซี ทั้งนั้นเลยซื้อมาฝากเนาะ
เอฟ ซีขอบคุณค่ะมีเม็ดทานตะวันโลนึงเลย
เออจ้า
จะโชคดีเนาะถูกหวยเนาะพี่เนาะเออก็ได้ถูกหวยกิน
จ้า เออแต่ถูกนิดเดียวแต่จะของวดนี้นะขอเยอะๆ
ได้
อืม
หน่อยงวดนี้
ทำมาหากินกันไม่ได้เงียบเงียบค้าขายก็ยากไม่รู้ทำมา
เออเนี่ย
จะมาขอพ่อเออพ่อโรเบิร์ต
หากินอะไร
เออ
จะมาขอเจ้าพ่อโรเบิร์ต
เขาเป็นเจ้าพ่อเจ้าพ่อโรเบิร์ต
พ่อโรเบิร์ต
โรเบิร์ต
แล้วตอนนี้
วันนี้สามตัวตรงๆเนาะ
ป้าจะมาขอป้าจะซื้อหนักๆเลยแหละงวดนี้
เออ
โอ้ยอย่าซื้อเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้องโรเบิร์ตออกมาให้โชคนนอนอยู่ในกรง
เออ
โรเบิร์ตครับให้โชคป้าป้าหน่อยนะ
นะ เอามามาเอาโชคให้ป้าหน่อยเร็ว
เดี๋ยวแม่ไปรับมามีแต่ของฝากเยอะแยะเลย
เออให้สามตัวตรงๆเลย
เดี๋ยวไปเอาโรเบิร์ตมาก่อนเดี๋ยวไปเอาโรเบิร์ตก่อนนะ
เออ ของเขาว่า อ่านกแก้วบอกหวยบ้านหลังไหนเนาะเขาว่าอย่างนี้นะว่าโกน
แม่เอ๋มา
หนูไม่รู้นะจ๊ะเห็นเขาบอกว่าไอ้
อืม
อะไรนะไอ้
อืม
กินวัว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 อย่างนี้แหละ สงสัยจะเป็นตาตะเงียบแล้วมั้งเขาเขาเขาว่า
เกาหัวให้ พี่เบิร์ดมาจากขั้วทำอะไร พี่เบิร์ดครับ ออกไปข้างนอกกับแม่หน่อยนะ เอฟ ซี มาหานะ เอฟ ซี ซื้อนมมาฝากนะเยอะแยะเลย แน่ไม่เอาอย่าทะเลาะกันไป ไป ไปกับแม่ไหมพี่กลัวไปด้วยไหม ไปด้วยเหรอคะพี่เบิร์ด วิววิวพี่เบิร์ดครับไปแม่พาออกไปข้างนอก ไป ไปไปให้โชคป้าป้าหน่อยไปลูกไป ไป มามาแม่พาไปมา ไปไหมมา มา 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 มา
โอ้ชอบโรเบิร์ตชอบใช่ไหมเนี่ย
ชอบ
แล้วพ่อโรเบิร์ตชอบเม็ดบัว
อืม โอ้โรเบิร์ตชอบเม็ดบัว
นี่ให้แม่นๆนะครับ
แม่นๆนะโรเบิร์ตนะ
อ่ะเอาจิกหัวให้แม่ก่อน
อ่าจิกหวยเลยค่ะ จิกหวยเลยค่ะ แม่นๆนะคะ โรเบิร์ตค่ะ
อ่ะแม่ขอ
ว่างไว้เออสมัยยังมือรู้ยังจะเละตุก
อืม
อ๋อสองนะคะสอง
สอง
สอง
สองแล้วนะ
อ่า
ตัวเลขสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 ละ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  เออ
อันนี้บอก
อ่ะ แม่ขอมา
ครั้งแรกสองแล้วเลขสองแล้ว
แม่ขอ อ่ะ สาม
อ่าสาม
สามตัวที่สองสาม
สองสา มสาม
สาม
สาม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนไม่ให้อีกสงสัยหนักที่สามนี่เลย สองสามอะไรเนาะ เอาอีกเอาอีกเอาอีกอ่ะ แม่ขอ ครับ โอ้ปีเตอร์ช่วยลุ้นหวยพี่เบิร์ดนะปล่อย ปล่อยกัน เดี๋ยวมันขาดลูก เออ
เอาหวยก่อนเจ้าพ่อ
สี่เจ็ด
ตัวที่สาม
สองสามเจ็ด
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 สองสามเจ็ด มาจากไหนกันนะคะนี่มาเยี่ยมโรเบิร์ต
มาเยี่ยมโยเบิร์ตมาจากรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
รู้ได้ยังไงคะนี่ทำไมถึงได้มาไกลจังเลย
เปิดใน
YouTube
ในในเน็ตใน YouTube
ในเน็ตอ๋อ
เห็นว่านกแก้วให้โชคค่ะ แล้วมาเห็นนกแก้วจริงๆแล้วก็
ได้ซื้อไหมคะงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วได้ซื้อเก้าแปดสามห้าใบค่ะ
อืม
สองตัวได้เล่นบ้างไหมคะ
ไม่ได้เล่นใต้ดินว่าคิดว่าจะได้รางวัลที่หนึ่งนะคะ คิดว่าจะเอารางวัลที่หนึ่งที่จะปลดหนี้ให้ได้เลย
<laughs> อ๋อค่ะ
เป็นไงบ้างคะมาหาโรเบิร์ตวันนี้เจอโรเบิร์ตละ
เออปลดหนี้ เจอโรเบิร์ตแล้วก็เจอเจ้าของผู้เลี้ยงสัตว์ก็มีความเมตตาดีค่ะ
จะมาขอโชค
จะมาพึ่งพาบารมีนกแก้วโรเบิร์ตและทีมงานนะคะ เขาก็ทักทายแล้วว่าสวัสดีครับ อีกคนหนึ่งว่าสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับโรเบิร์ต
สวัสดีครับเสียงรอ
จ้าได้ เสียงหล่อแล้วก็สวัสดีครับ อีกอีกอีกตัวหนึ่งก็บอกให้อาหารเขาแล้วก็ ทักทายอ่อนหวานดีทั้งเจ้าของก็สวยค่ะ หน้าตาดี
ขอบคุณค่ะ
สองตัวแรกจิกมาได้สองเนาะ
สองค่ะ
สอง สาม เจ็ดอ๋อไม่ใช่เจ็ดสอง
สองสามเจ็ด
สามเจ็ด
เลขสวยนะงวดนี้เนาะ
เจ็ดสามสองสาม
เลขสวย สองสามเจ็ด
อืม สองสามเจ็ดเจ้าพ่อโรเบิร์ตให้แล้วนะคะ
แม่นี่มันมานี่ป้าป้าซื้อขนมมาฝาก
อ้าว แม่นแม่นนะ
แม่มันมาทั้งสามตัวเด้อเจ้า
พ่อโรเบิร์ตเอ้ย
เจ้าพ่อรูเบิร์ต
<laughs> เจ้าพ่อโรเบิร์ต
จะพอแล้วนะ
แม่นแม่นสามตัวเลย
ต่อไปถ้างวดที่ห้านี่แบบ
เออเจ้าพ่อโรเบิร์ต
ซุปเปอร์เจ้าพ่อแล้ว ใช่ไหมลูกซุปเปอร์เจ้าพ่อแล้ว
<laughs>
อ่ะนอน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 แม่นอนนอนนอน
เจ้าพ่อให้มาแล้วสองสามเจ็ด ไปเสี่ยงดวงกันดูนะคะ รัฐบาลเน้นรัฐบาล
ดื้อแล้ว
งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกห้า
เดี๋ยวเทกระจาดนะ
ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีป
ไม่เกาหัวให้
ังๆร่ำรวย
ไม่เกาหัวฮะ
ทุกทุกคน
สบายสบาย
สวัสดีค่ะ
สบายจังเลยไม่เกาหัวให้สบายจังเลย สบายจังเลย